การใช้ชีวิตในคุกเนี่ยตื่นเช้ามาทำอะไร
ตีสี่
ตื่นตีสี่
สวดมนต์รอนับยอด
ตอนบ่ายเข้ากองงานทำถึงกี่โมงอะพี่
บ่ายโมงครึ่งบ่ายสองเราต้องเตรียมตัวอาบน้ำกินข้าวเข้าขึ้นเรือนนอน
ตอนบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองหลังจากบ่ายสองทำอะไรเราทำอะไร
รอกินข้าวรออาบน้ำกินข้าวกินอีกแล้วข้าวเย็น
ข้าว ข้าวอะไร กินข้าวเย็นตอนบ่ายสอง
ใช่พอ3 โมง 3:30เนี่ยก็จะต้องอยู่บนเรือนนอนแล้ว
เสาร์อาทิตย์เขาไม่มีกองงานไม่ได้ขึ้นกองงานใช่ไหมทำอะไร
อืม อืม กินนั่งทั้งวันเดินทั้งวันกาแฟนี่กินกันเป็นแบบโก้อย่างเงี้ย
อืม
มันกินโหวันหนึ่งเป็น10โก้อะ
สวัสดีครับผมอ๊อดสายแข็งนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าในเรือนจำนะครับวันนี้เราอยู่กับพี่แบงค์หน้าเมเช่นเคยนะครับผู้ที่จะมาเล่าประสบการณ์หลังกำแพงนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องการใช้ชีวิตในคุก1วันครับผม พี่ การใช้ชีวิตในคุกเนี่ยตื่นเช้ามาทำอะไร คนข้างนอกก็จะ อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอยู่ข้างในมันไง
ตีสี่
เฮ้ย ตื่นอะไรขนาดนั้นตีสี่
ตีสี่ตีสี่ครึ่ง
ตื่นตีสี่ทุกเช้าใช่ไหม
ได้สวดมนต์รอนับยอด
รอนับยอดคืออะไร
ก็นับยอดคนในห้องว่าอยู่ครบไหมอะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีใครหาย
ใช่ไม่มีใครหายใช่ต้องนับทุกวัน
มันต้องนับทุกเช้า
ต้องสวดมนต์ทุกเช้า
สวดมนต์
สวดมนต์ด้วย
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ สวดมนต์สวดแบบไหนอนันตปัตตเย
อปาติเทเทคูอปาติโทอปาติ
ตปัตตเยอปฏิเทไม่ใช่ครับ เราสวดมนต์ธรรมดาทั่วไป
ก็สวดมนต์ทั่วไปแล้วก็อะไรคาถาแปดทิศอะไรนะ
สวดตอนตีสี่ใช่ไหม
ตีสี่กว่าตีสี่ครึ่งตีห้า
แล้วหลังจากสวดเสร็จอ่ะ
ก็รอนับยอด
รอนับยอด
แล้วไขลงห้องขัง
ไขลงห้องขังคืออะไร
ก็ไขลงล่างไงไขห้องขังที่เราไข
ไขห้องขังไขเรือนนอนใช่ไหม
ไขนอน
ลงมาข้างล่าง
ใช่
ข้างล่างมันคืออะไรพี่
ก็เป็นที่ที่เราต้องลงไปตอนเช้าอะอาบน้ำทำกิจวัตรประจำวันหากาแฟกินอะไรเงี้ย
เดี๋ยวลงไปหลังจากสวดมนต์นับยอดลงไปต้องอาบน้ำก่อน
ก็แล้วแต่บางคนก็หาอะไรกินก่อนกาแฟหรือไปอาบน้ำลงไปทำอะไรก็ได้ครึ่งชั่วโมงถ้าเป็นสมัยก่อนก็ลงมานั่งกินกาแฟสูบยา
อ๋อจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม ยังไม่อาบน้ำหรอกใช่ไหม
ยังไม่อาบ ลงมาหากาแฟกินก่อนให้เราน้ำร้อนมาชงกาแฟกินก่อนนั่งสูบบุหรี่สักตัวหนึ่งแล้วค่อยไปอาบ
ไม่ เขาให้เวลาไหมว่าต้องทำกี่นาที
ก็มันเป็นเวลามันมีเวลาของมันอ่ะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเช็คยอดเตรียมตัวกินข้าวเช้าอะไรเงี้ย
อ๋อก่อนจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยต้องเช็คยอด
ใช่ต้องเช็คยอดโอ้เช็คยอดทั้งวัน
เหรอ
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนตอนตื่น
เราทำอะไรเสร็จแล้วก็มาเช็คยอดเพื่อจะไปกินข้าว
ใช่
กินข้าวตอนกี่โมง
7 โมงกว่าแล้วเข้าแถว เช็คยอดเคารพธงชาติสวดมนต์แล้วเตรียมตัวเข้ากองงาน
8 โมงเข้ากองงานเลยเหรอ
เข้ากองงาน
กินข้าวเนี่ยเขาจำกัดเวลาไหม
จนกว่าจะเข้าแถวเช็คยอดเคารพธงชาติ
จนกว่าจะเข้าแถวเคารพธงชาติแล้วก็เข้ากองงานเข้ากองงาน8:30ทำงานกี่ชั่วโมงก่อนจะพักเบรกแรก
ใช่ ถึง11 โมง
ตั้งแต่8:30ถึง11 โมง
11 โมง 11 โมงครึ่งประมาณนั้น
อืม
แล้วกินข้าวเที่ยง
11 โมง11 โมงครึ่งเนี่ยก็คือว่าเขาปล่อยแล้วให้รอพักกินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงเนี่ยกี่ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งถึงไหม
ประมาณนั้นชั่วโมงหนึ่งประมาณนั้นแหละ
อืม
แล้วเราต้องเตรียมตัวเข้ากองงานอีกรอบหนึ่ง
เข้ากองงานตอนกี่โมง
ตอนบ่าย
อ๋อตอนบ่ายเข้ากองงานทำถึงกี่โมงอ่ะพี่
บ่ายโมงครึ่งบ่ายสองว่าเราต้องเตรียมตัวอาบน้ำกินข้าวเข้าขึ้นเรือนนอน
ตอนบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสอง
อืม
ทำงานแค่นี้เหรอ แล้วทีนี้หลังจากบ่ายสองอ่ะพี่ หลังจากบ่ายสองทำอะไรเราทำอะไร
รอกินข้าว รออาบน้ำกินข้าว
ข้าว ข้าวอะไร
กินอีกแล้วข้าวเย็น
กินข้าวเย็นตอนบ่ายสอง
ใช่
เอ้า กินข้าวเย็นตอนบ่ายสองอ่ะ
ใช่ พอ3 โมง 3 โมงครึ่งเนี่ยก็จะต้องอยู่บนเรือนนอนแล้ว3 โมง4 โมง4 โมงคือไม่ได้อยู่ข้างล่างแล้วนะ
อืม อ๋อหลังจาก3 โมงครึ่งขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องขึ้นเรือนนอนแล้วเขาจะมีปิดประตูขังเราใช่ไหม
ใช่ ใช่
หลังจากบ่าย3 โมงครึ่งทำอะไรตอนอยู่บนเรือนนอนอ่ะ
ลำ
ลำ
ไม่ <laughs> ได้ทำอะไรก็คุยกันเล่นกัน
อ่า อ่า
ก็ตามภาษาคนแบบคนเงาเงา
มีแต่เพื่อนแล้วก็คุยกันนะ
เพื่อนบางครั้งก็ต่อยกันบ้างอะไรเงี้ยที่จะทำว่า
อืม
เดินเหยียบที่นอนกันก็ต่อยกันอะไรเงี้ย
บ่ายสามอยู่บนเรือนนอนแล้วอยู่ยาวเลยแล้วมันหิวป่ะพี่
หิว
มันก็ต้องหิวตอนเย็นน่ะ
มันเป็นเรื่องปกติแล้วผมกินข้าวเย็นตอนบ่ายสอง ขนาดกินเยอะยังหิวเลย
เออ ไม่ใช่พระเขาเออพระตอนเย็นเนี่ยเขาห้ามฉันห้ามกินตั้งแต่เที่ยงนะเออแล้วหิวทำไงทีเนี้ยพี่
อืม
ดึกดึกมาผมว่าต้องมีหิวกันทุกคนน่ะ
อย่างผมไอ้ตอนนั้นก็เอาพวกข้าวพวกอะไรมาม่าพวกอะไรเงี้ยขึ้นไป
แอบขึ้นได้เหรอ
แอบขึ้นไปวางไว้
ไม่แอบก็เอาขึ้นไปได้ไหม
ไม่ได้ได้แต่นมแล้วก็เจเล่
อ๋อนมเขาจะอนุญาตเหรอ
ใช่นมกับเจเล่อนุญาต
ทำไมเขาถึงไม่อนุญาตให้เอาของกินขึ้นไปมันเพราะอะไรอะพี่ ผมไม่เข้าใจ
มันหลายสิ่งหลายอย่างอะก็กลัวเรื่องยัดยาด้วยนู่นนี่นั่นด้วยเพราะว่าห้องสกปรกแต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้ล่าสุดเลยที่เจอมาก็คือ มันจะเอานมอ่ะ
อืม
ใส่ไปใน ขวดน้ำ น้ำดื่มที่เรากินอ่ะ
อืม
แล้วก็เอาพวกสาคู
อืม
พวกขนมปังยัดลงไป
อ๋ออ๋อ อ่าอ่า
เออนั่นแหละแบบนั้นขึ้นได้ตอนเนี้ยตอนนี้นะ
เอาขึ้นได้ใช่ไหมอืม
ขวดน้ำที่เราน้ำเปล่าที่เรากินกันเนี่ยน้ำ
อืม อุ้ยอย่างนั้นก็แอบส่งเอายาอะไรเข้าไปก็ได้เลย
ถามว่าได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มียาสูบเหมือนสมัยก่อนแล้วอะ
อืม
แค่ยาสูบก็ยากแล้วอะ
อ๋อ บุหรี่อะไรก็ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มียาเส้นตัวละ60 บาทอะตัวทำมาจิ้มฟัน
อืม อย่างนั้นใครเข้าไปข้างในก็เลิกบุหรี่ได้โดยปริยาย ดูจากทรง
เลิกได้ไหมถ้าไม่มีตังค์ก็เลิกได้แต่บางคนไม่มีตังค์ก็วิ่งยอดเอา
อืม แต่ว่ามันก็มีวิธี หาสูบอยู่นั่นแหละใช่ไหมอืม
เออใช่นะมีวิธีหาสูบมาอะไร
พอหลังบ่ายสามปุ๊บขึ้นเรือนนอนปุ๊บแล้วทีนี้ก็นำอะไรขึ้นไปกินได้อยู่เท่าที่เขาพออนุญาตขึ้นไปได้
แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ผมอันนี้กันก็คือเอาเป็นกับข้าวเลย
อืม
ขึ้นไปเลยแต่ต้องแอบเข้าแอบขึ้นไปนะผมจะไปวางไว้ตรงระเบียง
สมัยนั้น แอบเหมือนกัน อืมอืม
แล้วมีเชือกก็สอยเหมือนเราดูเวรด้วยว่าไหนคนไหนเข้าคนไหนเข้านี่ก็เกม
อืม หลังจากขึ้นเรือนนอนปุ๊บก็รอยันเช้ายันตีสี่เหรอ แค่นั้นวันหนึ่งไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
วันหยุด ที่ว่าเสาร์อาทิตย์เขาไม่มีกองงานไม่ได้ขึ้นกองงานใช่ไหม
อืม อืม
ทำอะไร
กิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมมันจะมีเวลาแดกได้เยอะขึ้นไงส่วนมากก็ติดแดกกันอยู่ในคุกอะ
อืม
ก็กินแม่งทั้งวันเดินทั้งวันกาแฟนี่กินกันเป็นแบบ โก้อย่างเงี้ย
อืม
มันกินโหวันหนึ่งเป็น10โก้อะ
ตาค้างหมดพอดี
โอ้เดินตีนแตกเลย เดินแม่งเข้าไป
ดีดนะ
ดีเดินตีนแตก
ดีดฟ้า
ไปนั่งตรงนู้นเดี๋ยวไปนั่งตรงนี้เดี๋ยวเอาเปี๊ยะมากินเดี๋ยวเอานู่นนี่นั่นมากินขนมปังกินทั้งวัน
เออ คือว่าวันสบายของเราวันพักผ่อน
เออมันวันปีเดย์
วันหยุดพอตอนเที่ยงก็พักกินข้าวปกติ
ไปนั่งดูมวยอะนั่งดูมวยลงเรียงตอนเที่ยง
อ๋อเขามีทีวี
มันมีมวยใช้มีทีวีดูมวย
อ๋อวันเสาร์อาทิตย์มันมีมวยศึกอัศวินดำมวยไทยเจ็ดสีใช่ไหมจอทีวีใหญ่ไหม
นะมีมวย 40 นิ้วได้มั้ง
40 นิ้วประมาณนี้อ่ะ
ประมาณ40 นิ้วประมาณนี้
อ๋อสี่สิบ
40 นิ้ว
อืมพอๆกับจอทีวีในห้องนอนบางหมัดเลยนะ เอาอีกแล้ว
เออแต่บางมาบอกเป็น100 นิ้วใช่ไหม
เออบางหมัดเขาบอกเป็นทีวีใหญ่เลย
มันก็ไม่มีอะไรวันก็มีอยู่แค่นั้น
อืมก็มีอยู่แค่นี้นอกจากว่าจะหาเรื่องต่อยกันเนาะนะอืม
แล้วแต่ว่าจะซื้อเรื่องแกเหงาแต่ชอบอะผมก็ชอบวันหยุด <laughs> แม่งกินทั้งวันเลย
อืมเพราะ
ก็นอนอยากทำอะไรก็ทำ
เราไม่ได้ทำงานนะ
แต่ไม่ทำงานเดินแม่งรอบแดดมันก็ไม่รู้เดินไปไหนมันก็เดินแม่งอยู่แค่นั้นนะ
ไม่มีอะไร
เออแต่ยังขยันเดินกินกาแฟเยอะ เดี๋ยวเดินไปร้านค้าเดินไปดูเขาโคกหมากรุกบ้าง
เออ เออ
เดินไปสนามตะกร้อสนามบอลบ้าง
อืม
เดินไปท้ายหลังป้อมบ้างหลังบล็อกบ้างตู้ล็อกเกอร์บ้างก็เดินแม่งอยู่อย่างเงี้ยก็เดินไม่รู้จะเดินทำไมก็ไม่เข้าใจเราก็ไม่เข้าใจตัวเองนะเออว่าเดินเดินทำไมวะเดินทำไมวะ
อืม ดีดไง พี่ขอถามอีกเรื่องหนึ่ง ระหว่างที่เรานอนตอนกลางคืนนะเรือนนอนบนเรือนนอนอ่ะ
อืม
มันมีทีวีดูป่ะ
มี
เขามีเวลาเปิดเวลาปิดไหมทีวี
มี
ปิดกี่ทุ่ม
4 ทุ่ม 4 ทุ่ม
อ๋อสี่ทุ่ม ดูกันยาวเลยสี่ทุ่มคือต้องนอนแล้ว
ครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยนอนกันหรอกดีกาแฟกัน นอนผมนอนเที่ยงคืนกว่าตีหนึ่งเนี่ยลุกนอนน้อยมันนอนไม่ค่อยหลับหรอกน้อยคนที่แบบนอนหลับสนิทหลับยาว
มียุงไหม
น้อยไม่มีนะ
ยุงไม่มี
ใช่ไม่มี
บนเรือนนอนมันภาพมันเป็นยังไงผมไม่เข้าใจมันเป็น กรงเล็กๆกรงที่อยู่ด้วยกันนะ
ใช่เป็นกรงมันมีกรงเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้า
มันแบ่งเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องเหรอ
ไม่ใช่เป็นห้องยาวเลยสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย
อ๋อสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเลย
ยาวเลย
แล้วก็มีทีวีเครื่องนึง
ใช่ทีวีอยู่หัวบล็อกอยู่ท้าย
อืม
บางห้องก็ แต่ส่วนมากเป็นทีวีอยู่หัวบล็อกอยู่ท้าย
ใครปวดขี้ปวดเยี่ยวเข้าไปท้ายบล็อกมัน
ใช่
ก็ดีนะมีทีวีดูอ่ะขึ้นมานอนตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็นใช่ป่ะ
4 โมงอ่ะก็นอนว่าเดี๋ยวต้องนอนได้แป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวมันต้องเช็คยอด
3-4 โมง เช็คยอดกี่โมง
คือเข้าห้องไปแล้วสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวก็มาเช็คยอดรอปิดขังปิดอะไรเรียบร้อยห้องล่างอะไรจัดการเรียบร้อยหมดอ่ะ
อืม อืม อืมแล้วก็สวดมนต์กี่โมง
สวดมนต์ตอนเย็นเหรอตอนเย็นสวดมนต์5
อืม
โมงกับทุ่มนึงเนี่ยไม่แน่ใจ
5 โมงหรือทุ่มหนึ่งประมาณนี้
เพราะเดี๋ยว6 โมงก็ต้องครบธงชาติแล้วก็
เคารพธงชาติคือเคารพตรงไหนบนเรือนนอน
ยืนมนต์เลยเขาจะ
มีเสียงประเทศไทยมายืน
ร้องเพลงสรรเสริญแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัย
เวลาทำความสะอาดบนเรือนนอนเนี่ยก็เป็นนักโทษใช่ไหมที่ทำกัน
ก็เป็นนักโทษทำเนื้อผัดจะทำจะมีเวรทำ
หนึ่งวันก็จะมีแค่นี้ใช่ไหม
หนึ่งวันในแต่ละวันมันก็ส่วนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ถ้าเกิดมีแปลกกว่านี้ก็คือว่าตีกัน
ตีกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกมันตีนอ้วนอยู่ต่อยกันตีกัน
ตีกันทุกวันต่อยกันทุกวัน
เรื่องมันทุกอย่างในเรือนจำส่วนมากเป็นเรื่องปกติ ไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นเรื่องแปลก
เรื่องราวก็จะประมาณนี้
ใช่
โอเคครับผมเรื่องราวมันก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมการใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ1วันนะครับผมก็ขอจบคลิปนี้เป็นเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ทีมงานอ๊อดสายแข็งด้วยนะครับผมเดี๋ยว EP หน้าเราสองคนจะมาเล่าเรื่องอะไรข้างในโลกหลังกำแพงนะฮะยังไงก็ฝากทุกคนช่วยติดตามด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้ผมสองคนก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ